สวัสดีครับพบกับเกม Free Fire นั่นเองครับ ตอนนี้ก็อัปเดตใหม่เป็นที่เรียบร้อยฮะ ก็ผมก็ติดตาม Free Fire มาตลอดเลยอัปเดตใหม่ฮะ มาเฟียเขี้ยวพยัคฆ์ก็มา โอ้โห เท่จัดเลย ไม่มีตังเติมช่วงนี้ ฟาร์มาสลาวาผมเกือบได้แล้ว ไปได้ไอ้นั้นแทน อะไรก็ไม่รู้ของเขา รับของก่อนทุกคน ครับผมก็จะมารีวิวอัปเดตใหม่ละ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด Subscribe ให้ผมด้วย ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็ ทำตัวปกติเลยครับ มาผมจะมาดูกิจกรรม ใหม่มีอะไรบ้าง อันนี้น่าจะเป็นอันเดิมนั่นแหละมีเสือเป็นอันใหม่ฮะ แฟชั่น Blue Moon ก็น่าจะอันใหม่เหมือนกัน ตรงอันนี้อันเก่าอะผมเติมไปนิดเดียวเอง อันนี้ เป็นเหยื่อ แฟชั่น Blue Moon โอ้โห skin ปืนแพทใหม่ ฟาร์มาส ของแจ่มๆทั้งนั้นเลยเนี่ยสงกรานต์งานวัดยังอยู่อะยังไม่ไปไหนโอ้โห ยังอยู่ได้ไงเนี่ยเพื่อน อันนี้เนี่ยนี่คือภารกิจหลักของเราเลย แลกชุดสาวมังกร และเสียงพิมพ์คุงอะไรเนี่ย เสียงพี่แกพิมพ์คุงเลยเหรอ กิจกรรมลบ นักรบมังกรเหล็ก โอ้โห รถจ้าบจัดเลยมีมังกรข้างหลังด้วย นี่อันนี้เดี๋ยวมันชุดแพทก่อนไม่ใช่เหรอเนี่ยชุดนี้แม่มดเนี่ยเฮ้ยไอวอเท่เนี่ย กิจกรรมนี่ฮะทีเด็ดเราล่ามังกรโอ้โห โดนแล้วจะหนาวเจอมังกรเข้าไปหนาวกว่าเดิม เล่นรับทอง เอ้ามันเป็นทองผมรู้ว่าเงินนะเนี่ยตอนก่อน มันเป็นทองเหรอ ไม่เป็นไรอะเราไม่สนอันนี้อะไรนะผู้คุมมังกรผู้ควบคุมมังกรอะไรของเขาก็ไม่รู้ มา อันนี้ผมก็จะมาทำภารกิจดูว่า ผมควรเล่นโหมดอะไรดีอะ มีสี่สี่ถือว่าโหมดทั่วไปเอ้ยโหมดทั่วไปเหมือนว่าจะมีมังกรเหมือนกันใช่ไหม หรือไม่มี ไม่น่ามีนะ เล่นโหมดแรงเลยอันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นทีมอีกเช่นเคยครับ ผมว่ารู้สึกว่ามังกรน่าจะโหดเกินไปผมเคยแล้ว ผมว่ามันนี่แปลกๆมังกร ไม่ใช่แค่มังกรโหดเกินอะมังกรบินไปบินมาผมแทบไม่ได้ไล่ยิงมันเลยไม่รู้ยิงเพื่ออะไรยิงสนุกสนุก ผมได้ยิงปั๊บคนอื่นมาปุ๊บเลยผมก็เลยโดนตี้อื่นรุมยิงตายเลยครับ ก็ไม่เป็นไรอะเรามาเริ่มกันใหม่ ว่าทำไมเข้าห้องนานจังไม่มีใครเล่นหรอตอนเช้า โอ้มาละ ก็อัปเดตใหม่ Free Fire ก็ยังมีของเก่าอยู่ครับ ทีมแล้วก็ถือว่าตึงนะเนี่ย ติดรอบ11ตัวชนะ เยอะอยู่ ไป ดูกันทุกคน ไอ้นี่ ถ้าจะครบเซตต้องมีหน้ากากกับกางเกงแล้วก็รองเท้าเนี่ยแต่ไม่เป็นไรพี่แกคงไม่อยากให้ครบเซตแล้ว นี่แอคหล่อๆ ผมก็มีข่าวดีมาบอกผมขึ้นแดง3ดาวแล้วครับ ก็ ขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อวานเลยหลังจากที่ผมทำคลิป สอนไต่แรงไปก็อย่าลืมไปดูด้วยนะคลิปสอนไต่แรง มา เฮ้ยเรามี3คนเลยเพื่อนไหวเหรอ พาลงนี่เลยเหรอเพื่อน มีมังกร เราเห็นมังกรตัวหนึ่งเพื่อน คิดแล้วไหวไหมเพื่อนแน่ใจเหรอว่าไหวอะ ลงขนาดนี้เลยโอ้โห มีตีหนึ่งลงฮะ โอ้โหมันมีมังกรของแท้ ไหวอะเพื่อน ฉันไม่ค่อยแน่ใจว่าพวกเราไหวนะ มาสิวัดไหมล่ะวัดไหมล่ะไอ้น้อง เร็วไปอะ เร็วไปน้อง จะวัดกับพี่มันเร็วไป น้องยังต่ำไป พันยาก่อนแป๊บนึง เจ็บนะเนี่ย เฮ้ยเพื่อนเราเจ็บเหรอเพื่อนเราดาว วิ่งจูดไปช่วยก่อน ดาว2เลย เรียบร้อยดาวไม่หนอก ฮะ ดาวหมดไหม เหลือกี่ตัว ชุบเพื่อนก่อน ชุบเพื่อนก่อนตัวหนึ่ง เฮ้ยชุบตู้ชุบไม่ขึ้นอ่ะ เอาออกคนหนึ่งเหรอ มีตัวโดดไปนู่น มีตัวโดดไปนู่นโอ้โห มีตัวโดดไปนู่น คน มันโดดหนีเราว่ะ มันรู้ว่าเราจะมา มันก็โดดหนีไปเลย เก็บไป2ศพสำหรับต้นเกมอะ เพื่อนเรามีตัวใกล้ๆนั่นน่ะ เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว มันอยู่ไหนวะ ชาร์จเลยละกัน ชาร์จหลัง เรียบร้อย ดาวไปไหนน้อง เฮ้ย มันมีซอง ไม่ทันนะ เพื่อนเราเร็วเกิน เฮ้ย เอ้า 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 ช่วยเพื่อน เพื่อนช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ชุบหน่อย ชุบหน่อย ใจเย็นเพื่อน อย่าเพิ่ง ช่วยหน่อย thank you ไอ้บ้า ไอ้บ้า อยู่จะก็วิ่งชาร์จเข้ามา โห ตายเลย ดาวไปรอบหนึ่งฮะ โอ้โห ตกใจหมดเลย ไม่ให้ซุ่มไม่ให้เสียงด้วย มา มันยิงผมเลย ผมกำลัง ฟาร์มของไอ้บ้านี่ มาสอยกระบาลแยกเลย กระบาลแยกไปทีนึงอะผม แต่ดีดีเพื่อนช่วย เอ้ามันไม่ได้ยิงกระบาลเนี่ย มันอัดตัวผมตายอะเนี่ย มันอัดตัวผมล้ม บ้า เพื่อนเราออกเกมไป1คนนะ ทำไงดี ผู้หญิงด้วย ผู้หญิงตัวแบกเรา ไปเถอะ เพื่อนไต่เขาลง เพื่อนเราเป็นเน็ตตึงหลายเนี่ย เราฆ่าไป1ตัว เพื่อนเราน่าจะฆ่าไป1ตัวแหละ เฮ้ยเพื่อน ไปไหม ไปข้างหน้าไหม ไปเพื่อน ไปด้วยกัน ไปพร้อมกัน ไป มันมีตัวหนึ่งโดดไปไหนอะ มันโดดไปไหนของมันมันอะอีกตัวหนึ่ง เหมือนมีตัวชุบวงข้างๆอะ เฮ้ยเพื่อน รถเหนียวไหม ไปเข้าเมืองงั้นเพื่อน รถเหมียวแต่งซิ่ง อ๋อ ซิ่งยังเหมียว ของ ขึ้นต่อไปเพื่อน อ้าว มีตัวยิงกัน เฮ้ย ตัวไหน ไม่โดนด้วย เพื่อนข้างบนเหรอ มีคนอยู่กับเพื่อน เพื่อน ตรงไหน เห็นแล้ว เจ็บหนักเจ็บหนัก เฮ้ยมันไม่ตาย เฮ้ยมันไม่ตายเพื่อนเออสวย มันไม่ตายเฉยทุกคน มันไม่ตายได้ไงวะเนี่ย ยิงเจ็บขนาดนั้นมันยังไม่ตาย เวอร์ไปเวอร์ไป เฮ้ยมันมีตัวแจมกันนะเราต้องไปหลอย ตัวยิงกัน อยู่บ้านนู้น เยี่ยมเลยเพื่อน มีตัวมีตัว มีตัวอยู่กับเพื่อนน่ะเพื่อนระวังมีตัวอยู่นะ เฮ้ยด้านบนก็มีน่ะ ยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่ ช้านะ เฮ้ย ว่าแล้วมันมีทาก้อนหมดบ้านหมดเมืองได้ยังไงวะ นี่นี่เอง มีหมดบ้านหมดเมืองเลยทาก้อน ผมว่าด้านบนต้องมี มันต้องมี มันต้องมีเว้ย บึ้มบึ้มกลางอากาศ ไม่น่า เฮ้ยเพื่อนหิวไหม พันยาเอ้าตั้งไอวอลไม่ทันโอ้โห3ตัวเลย เกิดมากันยับเลยตายเลยไม่น่าหิวโอ้โห ได้เยอะแล้วเนี่ยเรา มีเพื่อนเอ็มซะด้วย มาเล่นกับเพื่อนอีกตาหนึ่งไหม โอ้โหยังไม่ทันได้เจอมังกรเลยดันเล้ง อยู่เลย เฮ้ย เฮ้ย มาสิวะ มาเพื่อน ดันแรงชิวๆเลย มา ต้องขึ้นแดง4 ดาวไม่ได้ฮะ จะขึ้นนะ โอ้โห เพื่อนเราอย่างตึงอ่ะ เมื่อกี้ผมก็ยังสงสัยทำไมนั่นยิงไม่ตายวะ ใช่ไหมเพื่อน มันยิงไม่ตายนั่น ใช่ไหม นี่โดนด้วย ย่อให้ย่อให้เพื่อน เฮ้ย ขอเอ้ย อันใหม่เฮ้ย อันนี้อันใหม่เฮ้ย อัปเดตใหม่ อันนี้เปลี่ยนใหม่ ห้องนี้เปลี่ยนใหม่อะ จะมีอะไรเปลี่ยนอีก เครื่องบินสีเปลี่ยนใหม่เหมือนกัน โอ้เริ่มจับสังเกตอะไรเปลี่ยนใหม่แล้ว มังกรอยู่ไหน ฮัลโหล ไม่เห็นมีมังกรเลย ปกติมันต้องมีมังกรบินไม่ใช่เหรอ นี่ไงมาแล้ว ใคร เฮ้ย เราพาลงว่ะ เออ ลงขอบวงไหมเพื่อน ลงขอบวงดีกว่า เฮ้ย ลงตรงนี้ดีกว่า มาลงนี่ไหม ลงนี่ ลงนี่ ลงนี่แหละ ลงนี่แหละดีแล้วเพื่อน
ไปซื้อน้ำปลาให้หน่อย ได้ยินไหม
ต้องตัดอีกแล้ว โอ้โห โอ้ย เฮ้ย มีตัวลง มีตัวลงมาก่อน เอ้า โอ้โห โอ้ ตายเลย หมดทีมเหลือชานมตัวเดียว โอ้โห ก็ไหนมาแล้ว